โอ้ยเนาะ
อย่าหัวไหมอย่าหัวอย่าหัว คนจะได้ยินนำ อ้าว บอกอย่าหัวแห้งหัวเตื้อหัวตื้นอันนี้
บัว
เออตลกอันนี้ก็มาตลก โอ้ยเนาะ
อย่าหัวไหมอย่าหัวอย่าหัว คนจะได้ยินนำ กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพในหักแพงเบิร์ดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ พ่อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่ บ้านน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่บ้านนาแพกมื้อนี้ก็ดี เดินทางมากับพ่อยูทูบเบอร์ก็หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าว ทางน้องลูกปลาน้องมวยเพิ่นว่าซั่นเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปก็ประมาณได้อยู่สองอาทิตย์พี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นมา ย้อนว่าติด ภารกิจพี่น้องเอ้ย ภารกิจทางผู้แหละ แถวทางเมืองจำพรแน่เนาะแล้วก็แถวทางเมืองไชยบุรีนํพี่น้องเอ้ย แล้วก็สองมาก็ติด น้ำฟ้าน้ำฝนนี่แหละ ตัวนี้ก็เป็นเหตุพี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่ได้ขึ้นมาเรื่อยว่าสั้นๆเนาะก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เฮา ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนั่นแหละ ที่ว่าอยากเบิ่งอยากชมคลิปทางน้องลูกป่าเพิ่นเนาะ เข้ามาแล้วพี่น้องก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจถ้า ให้ทางบ่าวของไพ่นี่ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าบ่าวคำไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาติดตาม ให้เป็นกำลังใจอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะไปว่าลายห้างพี่น้องเอ๋ยก็สิได้ชวนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ทุกทุกท่านอะไรเนาะเข้าไปโอ้ลมนำทางน้องมวยแล้วก็น้องลูกป่าพร้อมกับทีมงาน YouTube หลายๆคนแหละพี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่
บัดนี้
แม่นมาเมื่อก่อนบ่ บ่ค่อยพ่อพ่อแต่กาแต่เฮือนพี่น้องเอ๋ย
บ่
มานั่งพี่น้าน้องมวย
อะไรเจ้าก็บ่ชวนข่อย
เออ
เดี๋ยว ทำไมวันนี้เลย
กินหยังล่ะ
ไป
กินนม
ไปกินเนาะ
เป็นจังไดบัดนี้ซื่นบ้านน่ะบ่
ก็ซื้อไรเตอร์อยู่แต่ก็เมื่อกี้เด็กเกือบฉีดรับอีกแล้วนะ
ซื่นหลายเติบอยู่ อ้าว
เอ้า เป็นยังอะนะ
ว่าจั่งซั้นน่ะ
อยากนอน
อยากนอน ไปการอื่นการกบบ่เมื่อคืนนี่
บ่นอน
โอ้
มันดีน้องเพิ่นมันคือเก่าคือเดิม
ตกกาตะโกนนะบ่พ่อแม่นะน้องมวย
สบายดี ตกแล้ว
ตกแล้ว ได้จากให้ได้จากตาแล้วตะกร้า
สาม
สามแล้ว
เอ้าสบายดี
สบายดี
โดยมวยสาว
อ้าว
เด้อ
อ้าว
บ้านป่าเด้อ
โดยสาวนวลบ้านป่าเด้
เออ
ลงคนลงชื่อแล้วเจ้าฮะ
ที่บ่เอ
เออสบายดีจาน
เนาะลงลงผมขออภัยนะผมตั้งกล้องไว้กัน
กินข้าวกินน้ำแล้วน้องหลามื้อนี้
มาสบายดีเด้อทางสาวนวล
สบายดีสบายยังแปลงกล้องเป็นยัง
ได้ยังกินมื้อนี้ฮะ
อ้าว
หมดแล้วไหม
นี่เนาะสุภาพ
หมอกหน่อไม้
รอ
แม่นไผนะ
คือสิบ่ได้ยินเนาะอันนี้
โอ้สบายดีเด้อ เอฟ ซี สบายดีบ่าวทา
เด้อ
อ่าพี่น้องบ่าวทา
พอถามมาได้ล่าง
บ่าวทาตัวสำรองมื้อนี้บ่าวทาติดธุระเอาลูกน้อยอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คันชมาเบิดสองวัดห่วย
โดยน้องล่ะสบายดี
อ่าโต
ไม่คือคักแท้น่ะ
แมนไม่ไม่ข่อยก็นึกว่าคนแบ้
คุณแม่
น้องเตี้ยไปทางไหนมื้อนี้หาคือบ่เห็น
กำลังอาบน้ำบอกกิน
กำลังอาบน้ำ
เด้กินนี่
โอ้
จีกชงให้เพิ่น
เอ้า
จี
มาสั่งว่าแล้วบัดนี้
เป็นคนจีส่งเราบ่บัดนี้
ไปจีกชงเอา
นางดีก็จิกส่งเองโยจิกแม่
อันนั้นก็เฮ็ดกันกินนี่
แม่เลยจีกชงไปแล้วแล้วก็มันยุ่มสิกันไปทาง
เพราะว่าน้องนั่งในมุมมืดเลยนี่
ผมก็ว่าได้
พี่ได้ต้องนั่งปีนมาพี่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้กล้องข่อยยังบ่ได้เล่นวายซ้
โอ้
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศหมุนพี่น้องปานมาข้างบัดนี้
เปลี่ยนบ่
แต่ทางตะเวนออกฮอดตะเวนตก
ยึกยึกได้สมก
เป็นอะไร
นี่ใครแน่บ่
ใครแนวโดย
มันงามมันแจ้งบ่บัดนี้
แจ้ง
อ่าถูก
เข้าแล้วบ่เออเขาเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงแล้ว
ยัง
ยังน้องมัวได้สรุปกินแล้ว
เพิ่นแล้วเอ้ยเตียงกินมีแต่ขี้ดิน
เฮ็ดเอง
ใส่น้องเตี้ยคือบ่มาใส่น้องเตี้ย
อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเลย
โอ้เพิ่นไปใส่คือว่าอาบน้ำเป็นเครื่อง
ชุบคอยนะเด้จะคอยจีกชงแล้วคอยกินนะแกทีขี้ดินไปเลยกิน
ตัวเป็นพีนะได้จะว่าเป็นกลุ่มจีกส่ง
อ้าวอยู่ดีๆแล้วก็อยากจีกชงเราเองเนาะเลยหมวยจัดการจีกจนสุดเลย
จำก้นทับ
กระโพดแกล้งแล้วเนาะแกล้งนั่นหน้าสาวขนาดเลยเจ้านี่น้องลูกปลา
เอาคน ไม่ได้แกล้งนะไอ้หมวยแล้วเป็นคนจัดการเองเลย
ส่งแล้วแตกลูกหน่อยนึงสองคนนี่ประจับฉีกเลยคนละข้างเลย ปลาโพด ชุบเจ้านี่แมน เฮ็ดจังได๋เราสิมีส่งใส่บัดนี้
คนสองคนจีกเองได้ค่ะไม่ได้เป็นคนจีก
คิดว่าตัวลาวแห้งน้อยก้อนหมู่กันเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นแค่คนหมัดไว้แล้วซื้อ
อ
อื
ื
ม
ม
เทปอีเพิ่นจิกแล้วเทปหัวขาวโยจิกไปจิกมาเพิ่นจิกเองว่ามาสิจิกให้ว่าแกล้งเนาะ
บอสจะจะตัวเราอ่ะมาพี่ว่าเพียงติดจะส่งเราจะว่าเราจะกระจับส่งแล้วจีกเลย
เออ ว้าแบบบอลอซ่าเลย
อื ม
โหดล่าขนาด
พอจังแนมไปแล้วยังว่าสามสาวน่ะวะ
กิ้มหล่อมๆอยู่
เออ <laughs> อยู่กลางเลิน
สองลุมหนึ่ง
เออ
เออเห็นบ่อีล่ะ
เพิ่นเว้า
น้ำน้องเตี้ย
สองรุมหนึ่งบ่
ข้อยบ่ได้ลืมนั่นแหละข้อยแค่มัดส่งซื่อ
เด้อเราไปรุม
อืม
เราบ่ได้เราบ่ได้ลุมหรอกน้องป่าแต่ว่าจับซอย
เออ
นะ น้องมวยเป็นคนจัดการอย่างเดียวบัดนี้ฮะ
ๆข้อยหาเป็นคนมัดส่งให้เรานะว่าสิมัดเฮ็ดโบแล้ว
เออ
เจ้าเป็นคนผู้ซอยเนาะ
หาวลายน้ำตาจะไหล
อืม
บ่ได้ไปหาเฮ็ดบดบ่มื้อนี้ฝนตกเช้าแล้วมันออกได้เฮ็ดบด
พอนะตัวยามนี่นะ
โอ้ยสิว่าถ้าข้อยเลาะจนหอบถีบมื้อเช้านี้เพิ่นสิได้จักดอก
โอ้บ่ออกบ่เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะแถวนี้
บ่
อ้าว ทางบ้านข้อยเดี๋ยวเขาหามาแซวแซว
อืม
หามยังอะนะ
หาเฮ็ด
คิดว่าหากับตานะ
บ่หาเฮ็ดเฮ็ดปวกออกใหม่
คิดว่าหากับตา
ออกเมื่อวานนี่
อืม
แต่เมื่อก่อนนั้นออกอยู่แล้วหยุดไปมื้อนึง
อ่า
เมื่อวานนี้ออกใหม่อีก
เจ้าบ่ได้หามน้ำเพิ่นบ่
ข่อยบ่ได้ไปหามื้อนี้
เออวันนี้หาบอยู่ติบ่
อืม
เมื่อวานนี่หาบอันเขาปลูกไปวาน
โอ้
เขาวานพี่น้องเอ้ย
ปัญหาได้หาเพชรเด้อมาขาย
คิดว่าหาเพชรนะ
ปัญหานี่จักสิหาบหยังจะหาบก้าไปตามนา
เออ
ฮอดยามไร่ยามนาเลยเนาะ
เออ
น้องลูกปลา นาไผน้องลูกปลาอันไทยนี่
เออเดินนี่เป็นเดินนะจ๊ะแต่ปีนี้เขาซอเตี้ยเพิ่นสิดำข้าวใส่เด้
ว้ามีอันนั้นอยู่บ่อีหล่านี่มีหยังอันนี้
อ๋อ บ่มีฮอดคันน้ำสิอยู่ใช้นี่ฮะ
เอา มันสิอยู่ไสล่ะ
ทำข้าวใส่บ่เฮ็ดหัวสิอยู่งัวบ่เนาะนี่เนาะ
อืม
น้องเตี้ยเพิ่นคือบ่ไว้เลี้ยงงัวนี่งัวเพิ่นก็ผูกอยู่เหงาม่วงฮะ
เพิ่นไผโหดเนาะ
อืมบ่ได้เป็นไห้เนาะแบบไทยเดินซื่อๆนี่
เนี่ยแต่ปวดหัวให้แล้ว
โอ
เอ
อืมงัวของมาละ
อ
้
ปดงัวของ
ย้ายย้ายไปทางใหม่เด้อย้ายไปทางต้นม่วงต้นผูก
เราไปโพสต์ซื่อๆเราบ่ได้ไปง่ายได้หั้นนะ
น้องมวยก็แต่งตัวงามแท้หม
เอาเวลาคืนนี่แหละบัดนี้
เออ
จีบไปจ้า
มีคนชมคืนแน่เนาะน้องมวย
ดึงลงอีหล่าดึงลงดึงลง ดึงลงอ้าวดึงลงให้ดึงขึ้น
อ้าว
เอา
เอามันเขินทั้งเทิงแล้ววะ
เออ
เจ้าเขินบ่น้องมวย
โยชมว่างามเนาะล่ะไผสิบ่เขินวะ
โอ้ว่าความจริงก็เป็นสิบ่น่าสิเขินดอก
เออไปปลดงัว ปลดงัวน้องเตี้ยบ่ ปลดงัวน้องเตี้ยหรืองัวเจ้าน่ะน้องลูกปลา
โอ้ยเตี้ย
ใช้งัวเจ้าซะ
หัวเขายังบ่มี
อ้าว ยังบ่ได้จุบอยู่บ่คือว่าหยอดหมูตั้งโดนแล้ว
ยัง
ยังบ่ออกแม่แพร่พันธุ์บ่หมูนะ
ยังบ่ได้ออก
โอ้อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้หาหรือยังบ่ได้อิ่มบ่ได้มาแต่โดนเติบ
ยัง
สองทิศ
แล้วบ่ได้เกลือจนเป็นขีดช่องขีดแล้วมั้ง
อ้าวบ่ได้เกลือแต่เฮิงแลมันบ่จอยบ่นี่ฮะ
แต่ว่าขี่ออกย้ำคู่มือไปจัก ฮะ
วางมันแล้วมั้ง
กินแต่ตอนหมูเพิ่นบ่กินน้ำ
คีบได้เด้อ ภาษารุ่นคีบรถ
เราอยากปล่อยออกเด้บ่เนาะ
เกือบรุ่นใหม่แล้วเนาะเอาน็อตต่อเอารถ
อ่าโตมีบ่หม่องขายนะ
เกือบเขาเกือบเองขาดแล้วก็ซุบไปแบบนี้
น็อตเลยแล้วนี่
เกิบเกิบไผเกิบเจ้าบ่อะ
เจ้าถือเกิบ
เกือบอ้ายเกือบพี่อ้ายคอยอันนี้หาแล้วเอามาซื้อ
ได้นะ
เพิ่นหมายไว้บ่แม่นว่าเกิบตอนน็อตเพื่อย่านคนอื่นเอา หั่นนะ
นี่บุคคลเลยมวย
น้องมวยคือหันหน้าใส่กล้องอ้ายจักบ้าน
บ่แล้วชมเรางามเราก็คืนน่ะเนาะ
จากสิหันทางใดทางยาเนาะเราก็อีบาปเราอยู่ได้
จะคนแล้วมาหาน้องดูปลามื้อนี้
บ่าวอันนาลูเฮิมแล้วก็สมุกนี่
โอ้แล้วก็ซุมอ้ายนี่
แล้วก็บาพาเนาะ
อ้าว
เล่นเด้บ่าวขายืนอยู่
อ้าว แม่นแม่นไผสาบ่ได้รับเชิญนี่ฮะ
แม่นยังอันนี้
บ่
โอ้ย
อ้าวเราก็อยากขึ้นมาข่าวกล้องอยากเป็นอยากดังน้ำหมู่พี่น้องเอ้ย
เขาอย่าหอมชิ้นแห้งเขาเนาะกินไปเมื่อสองตอกเลย
สมพ่อซะ
สามมุกจนเบิด
ไปซื้อมาผมยังบ่กินมาตอกก่อนเลย
สมพ่อนั่นแล้วสาเพิ่นหยาบ
ยิ้มแน่เด้อน้องมวย
โอ้น้องหมวยช่วยด้วยยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ผู้ เพิ่นดีใจพ่อแม่ไปโตกาได้สามให้เลย
เอออีละเขียวจังงามอยู่ โอ้ยเป็นสุเจ้าอะไรชมน้องเกิน
น้องเขินบ่
เออเราก็ฮู้ตัวดีอยู่ว่าเรางามเนาะ ชมเพิ่มอีกแอะ
ชม
แห้งเขินตื้มบ่
แฮงเขินตื้ม
เนาะ
อีหล่าเฮ็ดกับข้าวยังให้สร้างมาเลยเพิ่นกินข้าวเองเพิ่นบ่หรือว่าเฮาเลี้ยง
เพิ่นมากินเงินเพิ่น
เออกินไผกินมันเลยอืมเพิ่นมื้อแล้วบ่แล้ว
น้ำเย็นบ่กับไผนี่
น้ำเย็นอยู่บ่ได้ต้ม กินได้
ว้าวน้องปลา
คือกับกับข้าวนี่คือทางน้องปลาเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเนาะมีแต่กินไผกินมันเนาะคันที่ว่าแล้วก็มีแต่ญาติตัวเองเนาะก็ใครดอกง่ายอยู่
แค่มือกบไม้อะไรซื้อเพิ่นกิน
อืมแต่ว่าเฮามีแนวแซ่บๆเฮาก็แบ่งให้เพิ่นกินสิบ่ล่ะ
ก็ให้อยู่
เออกันคือมื้อใดบ่มีกับตัวไผตัวมัน
ตัวไปตัวมันน่ะ
ตัวไผตัวมัน
มีอยู่บ่แนวแซ่บๆกะ
มันบ่มีแล้วเราจะแจกพริก
โอ้
บ่แม่นลาบนกทาบ่ล่ะ
บ่
คันว่าลาบนกท่าต้องน้องบ้านศพสะอาดนะ
อืม
แนวแซ่บๆสำหรับน้องนี่มันยังจ้ะ
ต้มอึ่งบ่
ต้มมี่แล้วแต่เก่าเนาะ
น้องปลานี่บ่ได้ไปของการอึ่งต้มอึ่งต้มหยังนะเรานี่อยากนอนอย่างเดียวเราอะ <laughs> ดีแล้ว
ฝนอยากตกบ่เนาะ
ไป
เพิ่นอยากนอนนี่ฝนอยากตกได้บ่
หาก็นานอนหาก็ตื่นวางใดนี่
อืม
อันนี้บ่อันว่าจะว่า
เอ
อิหยังเอาไปกินนะเบิ่งแน่พี่น้อง
ออันนั้นแล้ว
เรือตอกมันบ่
เห็นแต่กลาง
ขนาดเออ
สองกลางได้บ่คำไพ่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่
เอาข่อยไป
ของสามมก
ข่อยยังบ่ได้กินเลย
ตัวนี้เอาไปนี่ตัวนี้ตัวนี้
จักตัวใดแล้วบ่สมุก
ตัวนี้หากะมา
มันหลายโตก็ดอก
โอ้
ตอนที่คอยย่างมา
โตดำๆได้โต
สองตัวบ่ฮู้ว่าตัวใด
นี่เด้ตัวอยู่พื้นห่างนี่แล้ว
อันนั้นน่ะ
อืม
โตดำๆข่อย
ตัวนี้ตัวอยู่ตารางนี่
โจ
เออยันแม่
ตัวขึ้นไปเมื่อกี้นี่แหละ
<laughs> เพิ่นหยามเด้
แมนโยแนวได้กินเนาะพระสิบ่ยาม
เออ มาไผมาลูกปลา
โอ้ว่ะ
มาเอ้ยเตี้ย
เออใช่ไอเตี้ย ให้เรารับผิดชอบกับเขา
เตี้ยเพิ่นนอน
เอา
เอ้ยเลย
ให้อยู่
อีเจียอาบน้ำแล้ววะ
<laughs> เออรับผิดชอบกับเขาเอ้ยเลยมื้อนี้
เอาหน่อไม้มาแกงแทนบ่
เออพอดีเลยแม่ไปหาหน่อไม้ได้มื้อนี้
<laughs> งาน
เออ
นา
พอดีเลยได้นะ
ย แถวได้ไปหาหน่อไม้มื้อนะ
สิ
หัวเซ
บ่ทางได้เซน่ะ
ทาง
เซยังล่ะเซจำพรหรือเซ
ทางห้วยทางทางบ้านพี่บ่
บางไพ
เทพนอน
โอ
เซบันโนน
เซบันโนน
เซ
พนอน
เทพระ พระนูน
โอ้ได้หลายบ่
เอ้า เอ้า
ฮะ
ยังบ่ทันได้มา
อืม
อะไรกินนี่ค่ะโทรหาเรา
เว้าค่อยมากน้องหมวยเนาะไม่ค่อยมันอยู่ไกล
เราบอกแห้งอยู่
เวลาเราหัวอะไรเสียงดังนี่นิดนึง
นิดใส่ข้อเสือให้เราได้ใส่ละเอ้ยเออ
อ
วันนี้น้องเตี้ยบ่มา
ืม
เอฟ ซี สินอนรับอยู่บ่เนาะ เอฟ ซี อยากเห็นเสียงหัวน้องเตี้ยขนาด
อืม รอเพิ่นเนาะเพิ่นยังอาบน้ำอยู่ทางนั้นเนาะเพื่อเพิ่นเป็นผู้แสบผู้สาวเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
เออ
โดนมาก
แล้วเราบ่ได้มาแล้วพี่ยันงัวกินก้ายันแม่เราปล่อยแล้ว
ไอ้ใจกระบะกระบอแล้วเนาะ
โอ้
หาดีแม่หาบ่ปล่อยบ่
อืม
บ่แม่นไปลักกินนะบ่ฮะ
จักแล้ว
คือบ่เห็นยันแม่นแล้ว
งัวทั้งพี่เพิ่นยังบ่ทันได้ฟ้าประกาศให้ผูกบ่ฮึ
เนาะ
เออฮอดอันนี้
ยามใดเพิ่นเลี้ยงทางนี้
จัก
ถ้าเพิ่นดำนาเพิ่นบ่ แม่นบ่น้องมวย
กล้าเขามีเฮ็ดแต่ตอนะ
หาแหว
อืม
บ่แพงงัว
บ่แพงงัว
ออกยาวส่ำใดแล้วน้องมวยกล้าเจ้านะ งัวกินได้เดี๋ยวบ่ส่ำบ่คาคาบ่ผ่ามือนี่
ยังบ่ปานนั้นดอก
อื
คาได้ซะ
ม
ซ้ำสองนี่แล้วนี่
เอ้า
ซับซอกแล้วเห็นแต่ดำเลยแล้วแหละ
ซ้ำศอกมันก็ทำได้แหล้ว
แม่น
อืม
ฝนตกอยู่บ่เมื่อวานนี่ทางนี้คือมีน้ำค้างน้ำอังอยู่นี่ครับ
เออ
หลังอันใจดิ
ขาด
อ่ะบ่ทายาได้บัด
ขู่คนหนึงมื้อนี้เนาะ
บ่ทา
บ่ทายาแล้วบัด
ยืดยืดเส้นยืดสายแล้วบัด <laughs> อืมเอาปลา
สาบุญมาหาบ่สาบุญบ้านนา
มาอยู่
มีอันว่าอัน มีพอบุญ ใจหรือหยังนั่นแหละเรา เมื่อก่อนเราว่าจะให้อ้ายแล้วเอาเนื้อเพลงมาให้เราเลยฝากมานำสาบุญ เพราะว่าเนาะอ้ายบ่ค่อยมีเวลามาช่วงนั้นนะ นะ
คือ
เอาเนื้อ
เราเอามาให้บ่เนื้อเพลงน่ะ
เนาะ
เอา
มาให้ไผลองอะนะ
ให้น้องลูกป๋า อันนะ เมื่อก่อนเพิ่นทักหาข่อยแล้ว
เพลงเพิ่นแต่งบ่
แม่นเพิ่นว่าเดี๋ยวจะเอาเนื้อเพลง ส่งไปทางแชทให้ สาวบุญบ้านนาให้สาวบุญ ฝากมาให้น้องลูกปลาฮ้องเพิ่นว่าม่วนได้ เพิ่นว่าซี่อะนะ
อืมเพลงเด้บัด
บ่ฮู้คือกัน
เพลงลาวหรือเพลงไทยแหละบัดนี้เนาะ
เอา <laughs>
แต่ว่าน้องลูกปลายังบ่ได้เห็นบ่
ยัง
โดนเติบได้ไดประมาณทิศ ทิศหรือทิศปลายเนี่ยได้ประมาณนี้
อื
นะบ่ว่าสาวบุญบ้านนาสิบ่มาให้
ม
ย้านเพิ่นลืมมั้ง
เอามื้อนั้นที่เห็น น้องปานฮ้องเพลงอยู่ละเพลงหยัง
เอ้าอันนั้นก็เพลงป้าข้อยแต่งให้นะ
อ๋อเพลงป้าเราแต่งให้อีก้ได้
โอ
แสดงว่ายังบ่ได้มาเพลง
แม่น
เออยังบ่ได้มา
ที่ว่าเนาะ
ยังบ่ได้มาหรือว่าอาจจะเป็นรวบรวมเนื้อฮ้องทำนองอาจสิยังบ่บ่คล่องบ่หยังบางทีก็หั้นนะ
อืม
ย้านเพิ่นเมื่อแบบ แก้ไขซะก่อน
เพิ่นส่งให้เจ้าหรอบ่
บ่เพิ่นว่าสิส่งให้ข้อยแล้วแต่ว่าข้อยก็ตอบไปว่า ช่วงนี้ ทางอันน้องบ่มีเวลาไปติดเวียกติดงาน ทางอื่นหั้นนะเพิ่นก็เลยว่าเออืเดี๋ยวสิส่งไปนำสาวบุญบ้านนาเพิ่นบอกให้ข้อยนี่ไปบอกสาวบุญรับเป็นเพื่อนเพิ่นแต่ว่าสาวบุญก็รับแล้วเพิ่นว่าติดต่อกันได้แล้วว่าซี้นะ
อ ม อืม อืมก็ได้คิดว่าทางนั้นเอามาให้
แม่นก็เลยคิดว่าเราต้อง
อืม
ส่งมาฝากมาทางสาวบุญก็เลยมาถามว่าน้องปลายังบ่ฮู้
ป้าใช้สละอันแต่งเพลงให้เจ้าป้านำบ้านนี่
นี่เด้แม่เอื้อยหมวยนี่นี่
แม่น้องหมวย
โอ้เก่งอีหลีซะเนาะเรา
เพลงอันนี้ให้คือให้นักมวยร้องพร้อม
บ่ธรรมดาเด้แม่น้องหมวยนะ
อืม
ร้องคู่กันเลยล่ะเปลี่ยน
คือบ่เห็นนั่นแม่
แม่น
กันร้อง
เจ้าอันจักเทื่ออีกอะ หน้าตาคล้ายเจ้านี่บ่
เราไปยังแม่เจ้ามื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้เราไปทางใดื
อ ม
แถวใกล้นี่บ่
อยู่เซ
เซ
ห้องมึงดูหาน้องมวย
ทางใดนะ
บ่เป็นห้อง
ฮะ
บ่เป็นห้อง
อ้าวห้องแม่สิจ้างเงินนี่นะ
เอ้าผมหันคือว่าน้องเตี้ยน้องเตี้ยอยู่
สิให้ทิปนี่
ไผห้องจากเมื่อกี้นี่
อ่าน้องป้าห้องก็ได้เอ้าสิให้ทิปนี่
ให้ติ๊บน้อยหรือติ๊บใหญ่
เอาทิปน้อยทิปใหญ่ก็บ่ฮู้แล้วต้องฟังเนื้อหาเพลงก่อนได้
จนอิ่มจนอิ่มบ่แล้วเนาะ
เออ
จนอิ่มบ่แล้วว่ะคันติ๊บน้อยสิบ่พอกิน
<laughs> มันม่วนมันซึ้งก็ข้อยก็ให้ทิปใหญ่
คันบ่ม่วนบ่ซึ้งก็ให้เครื่องติ๊บ
ทิปน้อยแล้วบ่ <laughs> เออยอมกิน
ติ๊บน้อยสองคนกินก็ยอมกิน ผู้ละคำสองคำก็เบิดแล้วติ๊บน้อย เอ้า
เอ๊ะขึ้นมา
ยามข้างแน่ตัวนี้ฮะ
<laughs>
เอ้าสองแล้วบัดนี้
เออ
มาอีกแล้วนี่ฮะ
สงสัยเลขหมามานี่
แม่นบ่แม่นบ่น้องน้องหมวยแม่นบ่
นก
ว่าไปแล้วข่อยก็เอา ใจเย็นๆนี่ล่ะ
แปลเอา พ่อเลขบัดนี้สาวนวลเต็ก ย่านแต่ถึงแม่กินแล้วมันแนวนี้
เออ ถ้าข่อยว่าแล้วมันออกแล้วเจ้าสิเสียใจ
เอฟ ซี ก็เสียใจคือกันนั่นแหละ
บ่ได้ซื้อบ่
ผู้ฟังกะ
เออ
บ่ได้ซื้อข่อยบ่เคยซื้อ
ค่อย
ซื้อยามใดบ่เคย บ่เคยถึกน้ำหมู่มีแต่ถึกแต่แม่กิน ก็เลยเลิกไปโดนแล้ว
ค่อย
ข่อยก็บ่เคยซื้อคือกันข่อยก็เว้าไปจั่งซั้นแหละ
ค่อยก็ถึกอยู่มื้อน่ะ ถึกตัวหนึงซื้อสามตัวนะ
ถึก ถึกตัวนึง
เออ
อ่า
ได้บ่ล่ะบัดนี้
จะง้อยอยู่
โอ้
เอาเอาข่อยสิฟังเพลงบัดนี้ เอา
อ้าวไผ
action นี่ล่ะ
ไผจะเป็นคนอื่นก่อนบัดนี้เอาห้องก่อน
เอาบ่ได้ฟังซ้ำบัดนี้
ร้องตามอ้ายเด้ออ้ายสิร้องให้ฟังเด้อ
เออ
เจ้ากะอย่าใจลายลายเพลงหยัง
เอา เพลงหยังบัดนี้พี่น้อง
จักแล้ว
จะเพลงหยัง <laughs> ยังบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง
เอ้า
แม่นเอาไปอีก
ก็มันบ่ทันเศร้า ฮ่าก็ได้
โอ้
เคยเห็นใน TikTok
โอ้ยตายโลดแบบนี้ก็บ่ฮู้เนื้อหาของเจ้าเลย
เศร้าหัก
เสียงเสียงไพ่เลาะบ่อ้ายร้องน้องล่ะ
เออม่วนหลายมามานั่งโชว์ด้วยซะ
พูน
แล้ว
จักม่วนบ่ม่วนงัวจะนอนรับตาซึ่งซึ่งอยู่ข้างหน้า
มันชึ่งบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ
ซึ่งโพด
งัวจะเป็นไข้พุบลงเนาะ
งัวทำใจบ่ได้เด้
อืม
<laughs> มีหยังแต่ละมื้อต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ว่าซั่น
อ้าวจ้ะพี่น้องเอ้ย น้องบ่ร้อง
มวยนี่ฮ้องเก่งอยู่แล้วแม่เรา
อืมบ่เป็น
เป็นอาจารย์แต่งเพลงขนาดนี้
บ่เป็น
เมื่อได้คำกลอนลาวได้แล้วบ่
ความฝันน้องบ่แม่นอยากเป็นนักร้องเพิ่นบ่จัก
คำกร
คำก่อนเอามีอีกบ่บัดนี้ฮะ
อืม เอ้าพญาย้อยเว้าซั่น เอ้า
คำก่อนนี่ว่า แบบใดนี่ฮะก่อนเกี่ยวกับหยังน้องมวย
เดี๋ยวมัน
ลำลองบ่ลำลองบ่ล่ะ
อันนั้นแม่ป้าเพิ่นสิเล่าวันนั้นเราเลยข้อยข้อยจื่อบ่ได้ข้อยสิ
เพิ่นจดให้น้องเตี้ย
โอ
เออ
เจ้าจืออยู่บ่น้องลูกป่าจักทอนจักใด
้
ข้อยสิจื่อหยังข้อยยังบ่เห็นจักอย่างนี่
โอ้บ่ได้ยินบ่อันเพิ่นเว้าสู่ฟังซะ
ได้ยินก็เนาะข้อยก็บ่ค่อยจื่อละเทื่อเดียวเนาะ
โอ
เราไวเกิน
้
คำก่อนนี่
คำก่อนเกี่ยวกับหยังล่ะ
เกี่ยวกับอีหยังน้อบัด
คือว่าลานคอยังก็ลืม
หลานขอกราบก้มพนมมือย่อไหว้หยังวะ
จื่อได้เท่านี้แหละ
ลืม จื่อได้นี่
อืมแม่เจ้าบ่ล่ะแต่ง
จักอิหยัง
โดย
โอ้เก่งนะแม่เจ้าเป็นหมอลำเก่าหรือว่าแนวใด
บ่แล
เออแต่ว่าลำมักแบบนี้บ่
โดย
อืมอืมอืม คือสิงามคือน้องมวยเนาะแม่เจ้า
น้องมัวแล้วงามกว่าเนาะเนาะ
บ่เจ้าเห็นแม่แล้วแหละ
แม่นแล้ว
บ่
สมุ
นะคอยวิจัยเอา
น้องมวยบ่งามซะแม่ครับ
อืม
คอยวิจัยเอาเองนี่
โอ้ก็ธรรมดาแด้ว่าเนาะคนอยู่หลายกับอยู่น้อยเนาะ
น้องน้องมวย แนวมันแล้วบ่
อืมนี่ก็กำลังขึ้นใหม่ นั่นก็แนวสิเหี่ยวสิฮุบลงไปมื้อหน้าเจ้าก็ได้
เออความงามเพิ่นก็ให้ลูกเลยเนาะ
เออแม่น
เพิ่นก็แบ่งให้น้องมวยเบิดแหละ
โอ้ยข่อยอยากพ้อแล้วเด้เนาะ
ยังเหลือน้อยเดียวหนึงความงามเพิ่นน่ะ
พ่อแม่เจ้าเด้
ความงามไผยังน้อยเดียว
ไปหาน้อง
ความงามของแม่น้องมวย
อื ม
กายหันที่เหลืออะไรมาทั้งน้องมวยเบิดแบ่งให้เบิด
อืม
อันนี้
แม่น้องปลาละ
มาโฮมอยู่พี่เบิด
ปลาไว้ให้น้องปลาเบิดแล้วเนาะ
แม่น
น้องปลาได้น้องปลา งามได้ไผล่ะจัน
งามได้พองามได้แม่
คนละครึ่ง
โอ
คนละครึ่ง้
เจ้าก็ฮู้ล่ะ
เสมอเนาะ
คือว่าคนละครึ่ง
เอ้า แม่ก็บ่เตี้ยตุ้ยข้อยก็ตุ้ยบ่ค่อยสูงบาดนี้
โอ
โอ
เออ้พ่อน่ะสูง้บ่อีล่ะ
จังซั่นบ่
หน่อย
อืมก็เลยแบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งคนละครึ่ง
เออไปซั่นน่ะถือเนาะจะบ่มีไผเสียใจเนาะ
เออ แม่น
อืม
จังบ่นักขอด
เอามาเบิด
อืม
เสมอโลด เนาะ
อือๆ
หน้าตาได้ล่ะคล้ายทางไผเจ้า
อ่า
ตานี่ค่าทั้งแม่
เออ
อืม
ลมเย็นแท้เป็นพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเอาของผักของต้อนมาให้น้องก่อน เด้อ
บัว
เออตลกกันนี่ก็มาตลก โอ้ยเนาะ
อย่าหัวไหมอย่าหัวอย่าหัว
หยุด
คนจะได้ยินน้ำ อ้าว บอกอย่าหัวแห้งหัวเตื้อหัวตื้นอ่ะนี่ ไปแล้ว
เบิ่งก่อน
ได้ขนมมาต้อน น้องป่าเพิ่นพี่น้อง
เตี้ยสองอยู่ที่เด้อ
เตี้ยสองอยู่พุ่นบ่
เตี้ยสองอยู่ที่เด้อ
ปันค่อยนะว่าขนมนะ ค่อยก็มาพร้อมกันกับเจ้าบ่ปันค่อยบ่
ข่อยก็ว่าสิมาให้น้องเพิ่นให้น้องเพิ่นปั้นบัดนี้ฮะ เพราะว่าซื้อมา บ่ได้มาแต่โดนเติบ เออพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มาโอ้มาลม
ค่อยก็ ขนม
นำน้องลูกปลา
ของค่อยนะบ่รถนะเจ้าให้แล้วแบบพ่อนะมาเนี่ยน้องก็ใหญ่ละ
แมน กินลายชีบ่สบายอีกเป็นหวัดเป็นไข้อีก ว่าวุ่นเลยบัดนี้ฮะ
น้อง
น้องเตี้ยบ่มามื้อนี้บ่ได้กิน เนาะ
เจ้า
มีแต่ให้น้องลูกปลาได้สิไป
เจ้าให้ไอ้กำไพบ่น้องลูกปลาเดี๋ยวคือเฮ็ดหน้าเครียดลาวแท้
อืมบ่ได้หายได้
เก่าแล้วมันตลกได้อายนี่
อย่าปากเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะหัวอีกเดี๋ยวจะกินนั่นนี่ฮะ อ่ะปั่นกันกินเด้อ โดย เออน้องมัวช่วยด้วยกล้วยทอดแนมไปทางตะกร้าบ่แนมมาทางหน้ากล้องเพราะว่าเดี๋ยวงัวไปกินก้าแม่ให้ แม่ให้บ่ล่ะคันงัวกินนี่
ให้เลยเนาะ
เพิ่นให้แบบใดฮะ เพิ่นให้ว่าเบิ่งตะกร้า บอกว่าอย่าให้งัวมากินบัดให้งัวมากินบ่ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้โอ้ได้ลมนำทางน้องหมวยน้องลูกป่าเพิ่นก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากรบกวนเวลาทางน้องเพิ่นเดี๋ยวงัวสิมาลักกินก้าเดี๋ยวแม่เพิ่นสิว่าให้ ว่าเป็นน้ำผู้นั้นแหละมานั่งลิ้นนั่งลมน้ำหึงว่าซั่นเนาะทางอ้ายก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดยอาสบายดี